สวัสดีค่ะ เจอกับเซลนางนะคะ เซลนางประเสริฐผลยูสกาสาขาหนองบัวลำภูนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลนางจะพามาดูตัวเจ้าซิตี้นะคะ เป็น Honda City ปี 2015 สีเทานะคะ ตัวนี้หลุดจองมาหมาดๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สีเทาดำนะคะ ข้างในนะคะ ข้างในจะเป็นเบาะสีครีมนะคะ เป็นสีครีมตัดกับสีดำนะคะ ที่สวยงามมากเลยนะคะ สีเทาตัดกับสีครีมสวยงามมากเลย ตัวนี้เราขายสดอยู่ที่ 415,000 บาทเท่านั้นนะคะค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คอนโซลตัวนี้นะคะ คอนโซลก็จะเป็นที่ติดมากับตัวรถจากเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะคะ สวยงามมากเลยเกียร์ออโต้นะคะ ตัวข้างนอกรถนี้จะเป็นสีเทาดำนะคะ เป็นสีเทาดำปี 2015 ค่ะ มาดูหน้าเครื่องกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบในตัว Honda นะคะขับง่ายขับคล่องนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะ รับประกันเครื่องให้ 3 เดือนหรือ 5,000 กิโลเลยนะคะ ทางประเสริฐผลยูสกาสาขาหนองบัวลำภูนะคะ ไม่ใช่ว่าจะออกแล้วออกเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะ เรามีหลายรุ่นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Honda หรือตัวไหนเราก็มีหลายรุ่นอยู่นะคะแต่สำหรับตัวนี้เราขายอยู่ที่ 415,000 บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ 7,000 นิดๆนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนเกษตรกรค้าขายออกได้หมดนะคะ ขอให้โทรหาเซลนางนะคะที่ 094-6315704 นะคะ ติดต่อเข้ามาหรือถ้าเข้าไปดูในทางเพจก็ได้นะคะ เรามีเพจมี Facebook ด้วยนะคะ ถ้าใครคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปของเซลนางนะคะ ก็จะมีส่วนลดอยู่นะคะฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะคะ จัดให้ไปเลย เราไม่ได้บวกเพิ่มกับลูกค้านะคะ ตัวนี้รับรถอยู่ที่ 1,900 บาท เป็นโปรโมชั่นของทางร้านนะคะสำหรับของเดือนนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเข้ามากันหน่อยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ